สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพี่แตงกวาแล้วนะคะ ที่ดินแดน Lovely Roblox ของเรา ในวันนี้เรามากันที่ map นี้ค่ะ ใช่แล้วเป็น map ของคนไทยนะคะ ชื่อว่า map City Thailand 2 นะ แสดงว่ามี 1 ด้วยนะคะ เอาเป็นว่ามาสำรวจ 2 ก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าวัดเลยค่ะ ด้านในเนี่ยเป็นโบสถ์นะ มีพระพุทธรูปด้วย เห็นเขาว่าเข้ามาในนี้จะเจอผีนะคะ แต่ก็ไม่เห็นเลยเนาะ อ่ะ อาจจะมีเสียงรถแทรกนิดนึง ตอนนี้ในแมปนี้เป็นช่วงกลางคืนนะคะ ดูสิพระจันทร์ขึ้น แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เป็นเมรุ ไปสำรวจกันเลย โอ้โห มีไฟปะทุด้านใน เห็นว่ามีบ้านแม่นาคด้วยนะคะ อยู่ที่ชายฝั่ง ตอนนี้น้องๆ FC ไม่ได้เข้ามาในแมปนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าค่อนข้างดึกแล้ว ดูนู่นสิ มีแพข้ามฟากด้วย มา เดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจโซนนู้นนะคะ แถบนี้ก็จะเป็นโซนในเมือง มีสถานีตำรวจ แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อ คนในแมปนี่คือไม่รู้จักเลยสักคนนะคะ ไม่ใช่น้องๆ FC เราเลย นี่สไลเดอร์ลงไปเลย โอ้โห ไปอย่างรวดเร็ว น่าจะใช่นะคะตรงนี้ บ้านแม่นาค มีเปลด้วย ดูสิ นอนได้ด้วยนะคะ แต่ไม่ยักจะมีผีนะ แอบหลอนอยู่นะคะ เพราะว่าอยู่ริมคลองเลย นี่แล้วก็มายืนตรงเนี้ย ยืนรอที่ท่าน้ำนะคะ โอ้โห แอบหลอนมากๆ มีโอ่งด้วย ไหนเดี๋ยวเราไปลองดูแพข้ามฟากสักหน่อยนะคะ โอ้โห ไปเร็วมากอะ กะว่าจะขึ้นแพมาไม่ทันนะคะ ดูสิไปโน่นละ โซนนู้นมีน้ำตกด้วยค่ะ 3 ชั้นด้วยกัน แพยังไม่มานะคะ โอ้โห เช้าไวมากๆเลยในเกมเนี่ย ดูสิ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว และแพก็ยังไม่มานะคะ อ่ะ แต่เห็นมาจากไกลๆละ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยการขึ้นไปบนแพนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะออกแนวแค่มาแบบสำรวจนะ เพราะว่าน้องๆไม่อยู่นะคะ แตงกวาพอตเตอร์อยู่คนเดียวแล้วเหงาอ่ะ อ่ะ ไปเลย ดูซิว่าฝั่งโน้นมีอะไร ไวมากๆเลยนะคะ แพลำนี้ ดูสิเนี่ย มาครึ่งทางแล้ว น่าจะมาหยุดอยู่ตรงศาลาตรงนี้นะคะ ใช่เลย หยุดตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นแมปน่ารักน่ารักของคนไทยอีกแมปหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใหญ่เท่าซิตี้บ้านนานะ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแตงกวาพอตเตอร์และพี่แตงกวาด้วยนะคะ และถ้าอยากอยู่ร่วมกันเนี่ย Subscribe กับกระดิ่งช่องกันเลยค่ะ สามารถแนะนำแมปได้นะ ยังไงก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ